มาดูแก้วมังกรปลูกเองครับผม นี่ ปลูกตรงยุ้งข้างบ้านนะครับ อืม ออกลูกแล้วนะครับ ออกดอกด้วยนะครับฝั่งนั้นนะ ปลูกข้างยุ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับฝั่งนี้ นี่นะ เป็นแก้วมังกรครับ โอ้โห ปลูกกว่าจะขึ้น นะครับ ปลูกกว่าจะได้ผลกินนี่นานนะครับนี่ อันนี้มันก็กำลังจะออกดอกนะครับ แก้วมังกรครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ โอ้ยมีมดด้วยนะครับ มดตอม สุกแล้วนะครับนี่โอ้ต้องเก็บไปกินได้เลยนะครับ ไม่งั้นมดมันจะกินนะครับ มดเยอะมากเลยนะครับ เราต้อง ราดน้ำให้มดมันออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเก็บไปกินนะครับผม